อย่าไปย่าน
จุกจุกจุกโอ้ยุ่งมัน ผมมาได้แล้ว
เฮ้ยมันต้องลุกแล้วต้องหันละ
อืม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 ลุกมา
หันละ ลุกยัง
ลุกมาอืม โอ้
เป็น เอานั่นละ
เอา
โอ้ ต้องอย่าง
นั่งนั่ง
เอ้ย
อืม อืม ตัวกูว่าไกลเลย
แม่เนี่ยมันจริงๆได้ที่ลงไป
อืม อืม
หลวงพ่อ
อืม
นั่นเส้นเอาผมนี้แล้วมองนี้ผมนี่ผมผมนี่ข้างนี้ โอ้ยผมเลย น้ำตาพัง นี่ยัง
เอาของหลวงปู่เนี่ย
เออแต่ว่า
อืม อืมอ่ะ
อืม
ปัจจัย
นั่นแหละเอามันนี่นะสติตัวนี้ตัวสำคัญเนี่ย เป็นยันเถาว่า ได้แต่สติกับไปพระนิพพานได้คนว่า ได้แต่สติ คนผู้เป็นมหาสติมหาปัญญา มหาภาระมา เท่าคนว่าได้สติกับไปพระนิพพานได้เป็นเท่ามันสอนเลยสิ่งแรก มันสอน เอาจริงนะมัน ไม่ได้ไล่ขานี้เลยแต่คนว่า ว้ายสติเนี่ยสติสัพพัญญะ เราไม่ได้แนมลม แนมลมไม่ได้ค่ะ ว่าพุทโธ สารพัดน่ะทั้งสติทั้งปัญญาทั้งขันติทั้งหิริทั้งโอตตัปปะแล้ว ทำหาอย่างไปปราบ กิเลสขันธมารมัจจุมารเทวตมารราชามาร เนี่ยเนี่ยมัจจุมารขันธมาร ราชามาร มัจจุมารขันธมารราชามารเนี่ยคนไม่แต่มีแต่พระราชาทั้งนั้นเนี่ย ไอ้จะบ่มีสติบ่มีปัญญาจะสู้เขาได้บ่ ว่าละนั่งสุเวกนะ คือล้มเหมือนก้อนนะ อารมณ์ยังอยู่เบิ่งล้มโอ้มันมันตายตัว มันตายล้มหมดคนคนเห็นคือล้มหมด ธาตุแตกขันธ์ดับทั้งหา ธาตุทั้งสี่แตกขันธ์ทั้งหาดับ คนที่ตายขันธ์ทั้งหาดับคนนี้ เวทนาต้องดับก่อน อันยังห้องโอยโอยยังตั้งโอยนี่บ่แม่น บ่ทันตาย คนที่ตายก็คือขันธ์ทั้งหาดับ รูปเวทนาสัญญาสังขารดับเลย ไม่เท้า อันนี้เมื่อเบิ่งนะ คนรักรักเราเข้าตายที่ถีได้นี่ บ่ได้ถือรูปเป็นตนเวทนาเป็นตนสัญญาเป็นตนสังขารเป็นวิญญาณเป็นตนนะบ่ได้ถือ นี่เรียกว่า ละสักกายทิฏฐิได้ ลาสังโยชน์ สังโยชน์ทั้งสี่เนี่ยเยี่ยม ลาสังโยชน์ไม่สติเลย คือมันต้องมองไปหลายสติตัวนี้ตัวสำคัญสติก็ความรู้ล้มลุกคลุกคลานเลย เรื่องห้องตึกตามหลับมันมันได้รับมันเพิ่นจะเดาสามเดือนบ่หลับเลย บ่นอนหลับจักเสียเพราะว่ายันยันร่มยันเหมือนยันตายันไปก่อนยันมันหลับนั่นเนี่ยเพิ่นว่าเพิ่นว่าซั่น ยันหลับพันน่ะ ตั้งสติอยู่สามเดือนเนี่ย ผมอยู่สามเดือนปฏิบัติเพิ่น บ่เคยได้รับเลยนอนเลย มีเข่ากัน ฉันเข่าให้หมู่ฉันแล้วฉันได้ฉันเมื่อใด ไปบาดไปสามเดือนอยู่แล้วเพิ่น ถึงสามเดือนนี่ยังยังกับผม มันคือโดนแท้สามเดือนไปตัวเพิ่นว่าเดือน สามเดือนได้ได้สองเดือนผมว่าสามเดือน มันสามเดือนก็ไปนะ เพิ่นบอกเรื่องหลวงปู่มั่นเนี่ย หลวงปู่มั่นจะออกจากร่างกระตุกขาน้อยเดียวเท่านั้น เพิ่นหลวงปู่มาหลวงปู่บัวเราแช่งนิพพาน อ่า อ่า อันนิพพานเป็นทุกขาหลวงปู่มั่นเนี่ยว่ะหลวงปู่อ่อนหลวงปู่ว่า เนี่ยมันหลวงปู่เทศมันมามาเยี่ยม พระพุทธเจ้าพระเจ้าทั้งหลายจะเข้ามาแต่ทุกท่านเป็นพระมหาท่านแต่ทุกท่านก็ได้มองนะแต่เขาฟังมึงอ่ะ ทุกคนบ่ไปเนี่ย สุขเพิ่นก็บ่ไป เพิ่นสิเบิ่งสุขกับทุกข์สุขเพิ่นสิทุกข์อยู่นี่เพิ่นสิเบิ่งอยู่นี่พูดว่า ถ้าลงไปต่ำก็ไปลงไปกี่ ไปสูงไปพุ่มโลกเพิ่นว่าสูงก็บ่ไปทุกข์บ่ไป ถ้าไปสูงมันก็ไปพุ่มโลก ถ้าไปทุกข์มันก็ไปไปกี่เพิ่นสิอยู่วางเกึ่งกลางสุขกับทุกข์มันครับ แน่มือกัน เพราะแต่นั้นออกจากร่างก็ผู้รู้ออกจากร่างมาเลยนะออกได้ ไม่ก็ออกมาได้แต่ก่อนผมเนี่ยหัวต้องออกจากร่างมา ออกจากร่างไปไปเที่ยวไปไปกลับเข้ามาเขาร่างมันเขา มันมีร่างหนึ่งอีกร่างหนึ่งนี่ ร่างนี้ไม่ได้เอากำเนิดจากไผ่นี่ ร่างนี้ไม่ได้เอากำเนิดจากพ่อจากแม่นี่นะร่างนางนี่ เอากำเนิดจากพ่อจากแม่พ่อแม่เป็นแบ่งให้ธาตุเนี่ย ธาตุของแม่ไม่ใช่ธาตุของพ่อไม่ใช่แบ่งกันทันตัว อ่าถ้าออกจากร่างนี่ร่างนี่คุณจะเผาไฟทิ้งแล้ว เอาไปร่างเขาร่างพุ่นเรา กายทิพย์พุ่นแล้ว กายที่มันไม่กายกายพนิพพานหากายพนิพพานมันเจอมัน เอามันตายมันตายมันตายมันไอ้นี่ตายไม่ต้องไปโรงพยาบาล ไปไม่อย่าง แล้วมันตายถึงเมื่อสิแต่เขาจะ ตายมันก็เป็นทุกคนมันก็ต้องตายทุกคนไปเสียที่ห้อง เสียห้องพักกรรมฐาน ไปที่เขาน้ำกอกน้ำเกลือมันก็ไปฉีดยามันต้องเสียเวลาสู่เสียภาวนาบ่ได้ ภาวนาเพ่งผมไปหลด เอาพุทโธผมเบ่งผมไปหลด ผมเนี่ยกันบ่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 ภาวนาเนี่ยตายครับ ตายถึงอยู่ผลที่โรงพยาบาล ซึกเก่าหมื่นซึกเก่าขึ้นเลยอ๋อ เอาอย่างนั้นไปเรื่องของเขาเมื่อของเขาเขาเข้ามึงเอาเอาแต่เขาเสียงทีรีลงจันเลย หมอหมอเพียรนว่า สี่หมื่นคนมีมีสององค์มันว่าแต่มันองค์ไหนองค์หนึ่ง หลวงปู่ในองค์หนึ่ง มันยังเศร้าไว้เลย เศร้าไว้แล้วเพราะเพราะมันสองกำลังเนี่ยกำลังยา กำลังจิตของเขาใจ อ่าเธอสติตัวนี้ สติสัมปชัญญะสติแปลว่าความระลึกรู้ปัญญาแปลว่าความรอบรู้ในกองสังขาร สังขารมันแตกสีน้ำเวทนาสีน้ำมันเนี่ย คนที่ตายมันคือเวทนามันดับมันดับเวทนาก่อน มันดับลมเวทนาดับไปแล้วไป ธาตุดินธาตุน้ำธาตุธาตุลมเกิดดับ คอยผิวอ่อนเขาอ่อนเขาแนมเมืองเนี่ยมันไปไสมันถึงจะไปตามแนมเมืองลมมันมันเข้าไปถึงไหนมันออกไปถึงไหนเบื้องมันอยู่สั่น เบื้องลม เข้าไปถึงนอกในท้องออกมา โอ้คนเนี่ย ลมมันเหมือนตัวมันไม่ได้ตายตัวนี่มันจะแจ้งว่าอย่างนี้แน่ ธาตุแตกต่างดำลมไม่เคยตายจะเสียตัว เข้ามาใช้ถาดบิดามารดาเนาะเพิ่นก็จะเอาขึ้นเนาะยืมมาใส่ตัวพูดตัวเข้า เพิ่นก็จะเรียกขึ้นคือเขา น้ำก็เรียกขึ้นไฟก็เรียกขึ้นลมก็เรียกขึ้นดินก็เรียกขึ้นแล้วนะ เอออยู่น้ำกันมาจะมือเกิดเนาะอาศัยกันมาเกิดมาจะได้พัดภาคจากกันนั่นนี่ อ่าสอนใจนี่ อ่าเขาสิได้พัดภาคจากกันแล้ว ต่างคนต่างไป อ่าธาตุนี่ที่วันนี้ละ เดี๋ยวน้องแจ้งกันก็มุ่งเพิ่นจะแก้คือแม่นทาง แม่นทางบาปสมยองให้ครูบาอาจารย์เพิ่นเฮ็ดอะไรก็เป็นเรื่องของเพิ่น เพิ่นทำอะไรเป็นเรื่องของเพิ่นไปไม่ต้องว่าเอานั่นไปเฮ็ดอย่างนั้นไม่จะสร้างความรำคาญในหมู่ บ่ต้องสร้างเพิ่นจึงแม่นเพิ่นจึงแม่นข้าบอาบศพให้อย่างดีพระบ่ต้องห่วง อยู่ของเฮามาแค่นี้นะ ไปถึงน้องถึงตัวเฮา ธาตุนี้ก็แตกรับไปกับลง ขึ้นให้มัดขึ้นให้แก่เขามัดขึ้นให้แก่โลกมันขึ้นให้แก่ธาตุดินก็ขึ้นให้ดินธาตุน้ำขึ้นด้านน้ำลงไปธาตุลมมาแต่ เอาเกิดมาเขาบ่เคยมีลมนี่ ลมตัวนี้มาเอาไม่ดิ ออกจากท้องแม่มาดูเขานอนอยู่ในน้ำนี่ ผมจะเรียนน้ำไปหลายๆนอนในน้ำนี่ ไม่ได้ว่าน้ำค้ำแจกมันกินน้ำค้ำมันแต่จริงแล้วทวารทั้งหกปิดเหมือนว่าก็หกมาเนี่ยหูก็ปิดตาก็ปิด จมูกก็ปิด ตาก็ปิด ทวารหนังก็ปิดปิดอยู่นั่นกินหยังกินน้ำแม่น่ะกินน้ำไส้เดือ กินดาบน้ำแม่มัน แม่เลี้ยงมันเรา ปิดมัดทางว่าเขานอนในน้ำนี่ ว่าเพี้ยออกจากท้องแม่เนี่ย จะมาเอาลมเพี้ย จะมาลมนอกลมในน่ะ การไม่จะลมในก็ไม่ได้ไม่จะลมนอกก็ไม่ได้ เมาเมาลมนอกนอก เมานอกหรือเมาลมใหม่เนี่ยมาสาวออกก็จะลมสิเต็มปอดปา ทุกเรื่องนี้ไปว่ามีตัว เราเต็มปอบเราแบบอันใดๆอาศัยลมหนาวอาศัยลมนอกเนี่ย อาศัยลมนอกอาศัย ไฟนอกหรือว่า อาศัย ดินแล้วเอาขาวยังมาป้อนพ่อแม่เอากล้วยเอายังมากิน เพื่อนแม่จะเป็นพระอรหันต์ของเรา ลูกสิ กินยังหูมัดลูกกับขี่แป๊กเงี้ยลูกมัดนั่นบอกบิดามารดาเป็นพระอรหันต์ของเราแล้ว ลูกมัดนั่นแหละ ออกมามามาเอาร่มในนี่แต่จริงมันไม่ร่มเขาให้มันร่มหรอก ร่มมันหล่นมันร่มเขาให้มันร่ม เขาถึงนี้ในท้องแม่เข้าไปที่ต้นเทศ อยู่ในท้องแม่มันไม่ร่มหรอกเขานอนอยู่ในน้ำนี่ เรียกว่าน้ำนี่นั่นแหละ น้ำก้ำแตกสำลักแล้วแม่ สำลักกินปอดตะน้ำท่วมปอดแล้ว เขาไม่ได้ปากเลยแต่จริงเขานอนอยู่ในน้ำนี่ นอนเป็นอยู่ในน้ำออกมาจากท้องแม่น้ำก้ำแตกออกมา น้ำเลี้ยงออกมาออกมาได้ มาก่อนจะมาเสาล้มโอ้ยทุกเรื่องนี้ไปว่ามีแล้ว ร่างกายอยู่ในท้องแม่ตัวนี้ออกมากับแสบมาทำเอาเกลือมาท่าแล้ว อ่อนอยู่สั้นแล้ว อ่อนบุบบับบุบบับอยู่สั้นแล้ว ก่อนที่เข้ามาอากาศก่อนเนื้อหนังบางครั้งจะมาถือกับอากาศลมจะพ่อ จนทุกข์เจ็ดมือแปดมือก่อนที่มื่นตาใจ พอมื่นตาขึ้นเมื่อเยี่ยมแผลบแผลบแผลบแบบนี้ แสงแดดเผาอยู่สั้นแล้ว แสงมือพระอาทิตย์เสาอยู่แล้ว พอร่างกายที่เขามา ได้อากาศทั้งนอกได้ทั้งนอกเจ็ดมือแปดมือไปแล้ว มื่นตาได้แล้วมัน ยังเลยมื่นตาได้แล้วมาสู่อากาศดีเท้าร่มร่มของพ่อแล้วไป พ่อแม่ก็ทุกต่อน้อมมาได้เดือนสองเดือนได้แต่แล้วเอ้า น้องเขาหัวได้แล้วแม่ว่าแล้ว น้องเขายิ้มได้แล้วอ่ะ น้องน้องเขายิ้มได้ยิ้มได้หัวได้เลยมาก อืม ได้เกิดที่ใหญ่ขึ้นมาจังน้อยถ้าเรา ใหญ่ขึ้นมากมา พ่อแม่ก็สอน แม่เอาลาหู เอาลาตา ป้าเปิดสอนมาดิเห็นว่าคนสอนแล้วสอนแล้วสอน ดังเออ แม่บ่มาป้าเออบอกไปแล้ว สอนเนี่ยรู้จักบอกจักกินจักเกาจักนุ่งจักขี่จักเหี่ยวแล้ว สอนใหญ่ขึ้นมากพ่อใหญ่ขึ้นมากขี่เหี่ยวเป็นแล้วเดี๋ยวสอนไปโรงเรียนผู้สอน กอไก่กอกากอกะไปสั้นไปแล้วบิดามารดาก็สอน สอนใหญ่ขึ้นมาเป็นเฒ่าเป็นนางเป็นใหญ่บ้าเป็นเบาเป็นแพ้วขึ้นมาหาลูกหาเมียหายแล้ว หาเขาของเงินทองจัดลูกจัดเมียหาแต่น้ำค่อยเพิ่นนี่คือเก่าหาเมียหายเลย มาหอดนี่หายแล้ว บิดามารดาบ่เคยสอนเฮาทางเส้นนี้เด้อถูกลูกเอ้ยไปเส้นนี้เด้อไปพระนิพพานอันทางกองทุกข์บ่เคยบอกจักเถื่อแม้แต่อยู่ใจเฮาใจกองทุกข์ นี่แต่ให้เอาหาลูกหาผัวหาลูกหาเมียเป็นหาลูกหาผัวให้โยงกัน ไอ้แต่แต่บ่สอนว่าลูกไอ้บ่ต้องมาเลยไปสำเร็จพานไปเช่นนี้บัดนี้เลย เคยสอนพระพุทธเจ้าสอนนี่สอนให้เห็นทุกข์เห็นทุกข์พระพุทธเจ้าสอนเห็นไปทางสอนเห็นทุกข์เห็นทุกข์เนี่ยพระพุทธเจ้ามีบุญคุณนะ จิตมันร่วมมืออีกทีปั๊บมันไม่เห็นว่าเอาเราได้ความสุขมาแต่โอ้ยบิดามารดาได้มาอาศัยธาตุขันธ์เป็นที่ธาตุขันธ์เป็นพระเขาตู้บริพาน เห็นให้น้ำแม่แล้วคิดหอดแม่คิดหอดพ่อผู้คนไหนมาให้กำเริบมาก คนมีบุญคุณแก้กับโทษมันเน่า เพราะมันได้บุญคุณบุญคุณคือพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าสอนเห็นทุกข์เห็นทุกข์นะเอามาเห็นบิดามารดาเป็นผู้มีบุญคุณเอง เพิ่นให้สมบัติมันเนี่ยก็ทำยังไงทุกว่าการกระทำก็ใส่กันโอ้โห มันไงงอเอากิเลสไม่ตายเราตาย อืม แล้วเจอพระหลานแล้ว ใส่กันหนุ่มสิบห้ามือสิบห้าขึ้นว่าต้องกินเขากินน้ำแล้ว อดเขาอดน้ำอดนอนพออาหารโอ้ย ไม่เคยอ้วนเลยเจอแล้ว ทำความเพียรเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้ว ไม่ได้ขับได้เน่าแล้ว นะนี่บ้อนทั้งนะได้หมด ชนะแล้วกับผมก็ง่วงนอนนอนเนี่ยเออเอาละ อ่าคืนหนึ่งมีสิบสองชั่วโมง นอนสี่ชั่วโมงนอกนั้นทำความเพียรไป ไล่เดี๋ยวนี้ไปไปทำความเพียร ไปเรื่อยหน่อยนึง มันค้อนตีมันตีต่ำต้มเนี่ย มันตีเขาลุกมันมาใส่ อ่า ลุกขึ้นมันเอ้าแล้วก็น้องตัวทางเดินกลมเพื่อนย่างหนีเลยเนี่ย พอเขาตีมันตีค้อนตี ตีมันตีปลาเปล่าใส่ไว้ทันทอง อ่าเพื่อนเอาเลยมันตายรถคนที่จะเผาเองเหมือนว่า ตายตาย เอาแล้วมันตายแต่ทุกมันทุกชาติเดียวไปนั่นนั่น นี่ครูบาอาจารย์สอนมาก สอนในมีสติเลยแล้วเลิกรู้เหมือนกันโลกโลกคู่ข้างตั้งสตินะย่ำล้มถึงเมื่อแต่ย่ำจะออกจากร่างถ้าสิแตกสิดันสิดับนะ แล้วผมจะจ้างจัดมูมามือนี้นอน ออกแต่ย่ำกัน ไม่ให้ไผ่สมาตั้งกันไม่อยู่ พัดกันให้หอดไปหอดขาทองขาทุ่ม เป็นบัวบุญไม่อีกนะ ให้เป็นสามโมงหอดที่สามก็ไปมา มูมาเฝ้ากัน เฝ้ากันแต่งเรื่องกันมามือน้องจะแต่งอีกที่ มือผู้สูงอยู่น้ำกันนะ
ครับผม
อยู่น้ำหายกัน อยู่น้ำกันเนี่ย พออยู่ชอบพอซอยก็ได้ตัว
ครับผม
ซอยก็ได้นะ เมื่อปวดขี้ปวดมือเบิ่งกัน นะสติตัวนี้ให้นี่ตั้งสติ ไม่ต้องไป ตายมันตายรถผมจะเผาหรอกไม่อยากจักเป็น เผาง่ายก็อย่างผม ไม่ต้องเราเดือดร้อน ไม่ต้องเลื่อนเผา ฟื้นเผา อยู่หลังดูไปเนี่ย นั่นนะมีสติ ตั้งสติดีนะ นะ นะนั้นผมจะไปนอนบ้านนะ ไปนอน นอนมาขึ้นไปนอนนะ ง่วงนอนโอ้ย มันยังมีกำลังอยู่หรอกมันเมื่อยเสียหรอก เหมือนมัน ยามเช้าเขาต้มเอามา ถามมันนอน แล้วเขาจะเอาเขาดังมัดว่าท่าน ผมซัดลงปึ๊กบึ้งบึ้งเลยเดี๋ยวผม มันจึงชนะนี่ มันขมพญามารมันเอา ยาพิษมาใส่ใส่แบบนี้ ใส่ ใส่น้ำขม ใส่เขาขมเฟียนไปหมด พวกนี้สิดีนะปากพ่อมันไม่ยังนะ อ๋อมันไม่คือแต่ปากกลืนน้ำมันอย่าง แม่แม่มันเอาต้มเขาใส่ไข่เขา สามแก้วมันฟื้นไว้ก็อย่างนั้นเหรอ ใส่บึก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 เลยว่า เขาต้มน้ำเลือดให้เขานอนนะแม่แม่ต้มให้ ใส่แก้วมาให้อีกวันใส่สองแก้วเอามาอีกใส่สี่แก้ว แต่ว่าร่างกายมันฟื้นเร็วของผม เพราะผม บ่อยเขาเอาเขาหนังเนี่ย เขาเนี่ยนะ แง่คนมักเด็กมักที่จัดให้มัน เมื่อวานเมื่อวานที่กิน ใส่เบิกเบิกเบิกเลยแล้วพอตุ่มมันนอนคนนะ ให้มันตีใส่ไข่นี่ไข่ขาว อันนี้ท้องดื่มบ่ท้องเป็นเบอร์
ท้องไว้เลย
ฮะ
ท้อง ท้องแข็ง
มันเกณฑ์นะท้อง
มันเป็น
เอายาเอายาท่า
อืม
เอาไอ้ยาไอ้
น้ำมันทู
นะ
น้ำมันปู
อ่า ยาไม่มา
มีอยู่ครับเห็นสองขวดอยู่ครับ
เออกิน กินหน่อย
กินพร้อมท่าพร้อม
กินทั้งท่านะครับ ท่านหนึ่งจัดหัวมันจะให้ให้ให้มันอยู่ของก่อน
วันนี้ตรงแต่ศูนย์เพิ่นเอาบาทมันมากแล้วครับ
เออเออ
เดียวครับ
เออยังจัดไหม นอนผมมันรู้ทั้งนอก ก็ท่านพูดนะพูด ไปนอนเนี่ยข้ามไป หนูหวังว่า ห่วงหลายหลาย นี่ไปนอนขึ้น ไปไป
บาทนี้ขันมา ขันมา
นอนผมกันนี่แล้ว